มีครอบครัวหนึ่งค่ะหลวงตา มีคนในครอบครัวตายติดกันค่ะแต่ก่อนตายจะมีอาการลักษณะการตายที่คล้ายกันคือละเมอแล้วก็หลับตายเลย ในระยะเวลาปีหนึ่งนี่คือ5 ราย
กรรมล้วนๆนะ ท่านบอกเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เรามาพร้อมกับกรรมนะฮะ เข้าใจนะฮะ <laughs> พร้อมกับกรรมที่เราทำนะฮะ เรามารับเศษของกรรม แล้วเรามาทำใหม่นะฮะ ทำใหม่ ทำดีก็ทำ ทำไม่ดีแล้วแต่สังคมที่เราเกิดนั่นแหละ แล้วพอเราตายปั๊บไปรับกรรมโดยตรง แล้วเกิดอีกมาอีกทีก็รับเศษของกรรม นี่คือเศษ ของกรรมนะฮะ ทีนี้กรรมมันก็ติดตัวเรา จนตาย นั่นมันรู้ละ ตั้งแต่ปานาทินากาเมมุสาสุราใหญ่ๆเลย แล้วก็แยกออกไปอีก ทีนี้ ไม่ให้กรรมไม่ดีมันมาได้ยังไง เบรกมันไว้สิท่านบอก เองก็สวดมนต์ดี บทไหนก็ได้ที่คิดว่ามีพลังงาน ใช่ไหม ทีนี้จิตเองก็อยู่กับสายใยของ พลังงาน สายใยของความดี มันเป็นสายใยกัน มันมาไม่ได้นะฮะ มันไม่มีโอกาสมา พอเวลาเรามีความทุกข์นิดหน่อย มันก็ไปที่บทสวดละ เวลามีความสุข มันก็ไปที่บทสวดละ มันเกิดจากความเคยชินที่เราสวดบ่อยๆ ที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญบ่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะรู้ว่ากำลังเรามีไหม กำลังใจเรามี มันไม่ได้ยากอะไรท่านบอก ถ้าเองเบื่อเองก็ตัดภพชาติไปได้เลย ถ้าเองอยากเกิดเองก็กำหนดได้นะฮะ กำหนดได้โดยอธิษฐานกับโพธิสัตว์ ขอสร้างบารมี ขอให้ท่าน เป็นสายใยเลย ท่านสร้างบารมี โอ้ย การเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่น่ากลัว ไม่ พุทธศาสตร์ถ้าฝึกจริงๆนะ ถ้าศึกษาจริงๆมันไม่น่ากลัว เพราะมันเป็นธรรมชาติ ตายแล้วเกิด ยังไงก็เกิดตาย <laughs> เพราะนั้นไม่น่ากลัวไหม เพราะนั้นอย่าไปกลัว